สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับ หลังจากที่เราไปเอารถมานะครับ ก็ขึ้นของเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ เป็นแป้งจัมโบ้นะครับ ปลายทางท่าเรือคลองเตยครับผม โอ้ขี่ว่าแซ่บพี่น้อง แป้งยังว่าขี่ว่าแซ่บวะดิ รถบ่ไม่แหม รถบ่ได้ล้างเลยขี่ว่าแซ่บนะครับ แต่ถามว่าระบบเป็นยังไงนะครับ โอ้ผมมาสุดยอด เลี้ยวนี่บ่มีดอกเตึงๆตั้งๆอ่ะนะครับ ไม่มี นะครับ นิ่มมากครับพี่น้อง จานหนังหัวกระทะจระบีแล้วครับ แต่ว่า เปียดออกมาอย่างสั้นเนาะแม่งรถคันนี้คืองามเลยวะ รถสวยครับอีซูซุ360แม่งหวังคุณไหม มันเส้นหรือเปล่า นี่ครับล้อมันมีแต่จระบีครับรถก็มีแต่โอ้ยอาบไปด้วยจระบี คิดเบื้องรถคันแม่นนั่น คันแม่นใน คันแม่นเฮ็ดกระทะเอาเฮ็ดสีกระทะเอาพวกเจ้าขึ้นเบื้องว่ามันสิเป็นยังไงอ่ะ มันสิได้นั่นวะนี่ก็มาจอดกินข้าวนะครับแวะกินข้าวอยู่ที่แยกบรบือนะครับสี่แยกไฟแดงบรบือ ไปทางนี้ก็จะเป็น บ้านไผ่นะครับ เปลี่ยนไปเบิดเลยพี่น้องจะแม่นอย่างเนี้ย จอดกับรถไอ้เขาเจ้ามาจอดมาหันรถกาฬสินธุ์นี่กันตัวนี้ไหม ขุนศึกสองฝั่งโขง นี่ก็เปลี่ยนครับเบื้องล้อโอ้ดูว่าได้เลยรถผม นะครับ เที่ยวนี้ต้องขออนุญาตก่อน <laughs> ไปยังที่ก่อนนะครับ แป้งลงพรุ่งนี้นะครับแต่พวกไปก่อน20คันยังไม่ได้ลงเลยครับ ก๊าซตอนนี้ก็เหลืออยู่40 บาร์แล้วกันนะครับ อยู่ที่บรบือนะครับผม เปลี่ยนเบิดครับ พอโวกี้ปรับนะครับแล้วก็เดี๋ยวไล่ไปทีละอย่างนะครับ ล้อหน้าทำนะครับแล้วก็เบรก ทำพอโวกี้ทำนะครับ แล้วก็ของใหม่ครับ นี่ครับอันนี้แพงกว่ามู เพราะว่าเมียซื้อให้ <laughs> ก็เลยแพงกว่ามู นะครับ พวกตรงเตียงบ่ทันได้เปลี่ยนนะครับตรงเตียงบูตรงเตียงยัง มันก็รวมแล้วล่ะแต่ก็ถือว่าโอยังโอเคอยู่ นะครับยังใช้ได้อยู่ยังแจ๋ว นะครับ รถก็คือล่างอยู่ก่อนออกไหมก่อนจอดก็ได้ นี่ครับใส่ของเรียบร้อยนะครับ มา จอดอยู่ที่บลบือนะครับ ตรงข้ามกับร้านมันครับพี่น้อง นะครับมากินข้าวกินก๋วยเตี๋ยวครับจอดกินก๋วยเตี๋ยว เอาไว้ด้วยแล้วอ่ะ นี่ครับจำไว้ครับความจนไม่ใช่กรรมพันธุ์นะครับ ความขยันเท่านั้นคงทนนะครับพุนแล้ว แล้วก็ ป้ายทะเบียนก็เดี๋ยวผมขอไปแล้วนะครับขอใหม่แล้ว เพราะว่าป้ายเก่ามันขาด แล้วก็มีตัวนี้อีกตัวหนึ่งที่ได้ใหม่นะครับ ได้ดูกันแล้วเนาะ เป็นอีหยังอ่ะเขาเอิ้นซาลาเปาป่ะ ของใหม่นะครับเห็นว่าเหลี่ยมๆซาลาเปาของใหม่นะครับ โอ้ขี้ดีครับพี่น้องบอกเลยว่านิ่มอะครับ แล้วก็ ที่นี่ป้ายทะเบียนผมขอไปใหม่ป้ายเดิมมันขาดครับ ป้ายเดิมมันขาด ปืนไฟครบหมดนะครับ เกินบุหรี่ไป <laughs> เอาเรื่องไฟอ่ะ แล้วก็ ตัววาล์วลมตัวนี้นะครับเนี่ย ตัววาล์วลมตัวนี้จะเป็น คือ มันจะปั๊มลมไอ้ปั๊มลมทีเดียวนะครับมันจะปั๊มทีเดียวคือสังเกตไหม ว่าลมมันจะไม่ปั๊มอีกนะครับ รถก็จะเงียบ เงียบบ่ ฟังเสียงเคียงรถก็จะเงียบนะครับจะไม่ได้ยินเสียงปั๊มลมคุณมาแล้วคันหนึ่ง นะครับจะไม่ได้ยินเสียงปั๊มลมนะครับ รถผู้ใดเนาะคันนี้เนาะ รถไฟใหญ่ใส่ออกก่อนเนาะ นี่ครับไปแล้วครับ ไปไป <laughs> โอ้ยของเมียที่นี่ก็ได้ ไปแล้วครับผม คันแรกนะครับของผมคันที่สอง แล้วก็ตามหลังอีก3 คันนะครับ วันนี้มีแป้งกลับด้วยผมยังค้าเหรียญเสียอยู่ ไปเดี๋ยวเราออกเดินทางกันครับผม แล้วไล่รถคันนั้นนะครับ เดี๋ยวไล่240มันจะเป็น10 ล้อเผา เป็นรถ6 ล้อนะครับ รถคันเมื่อกี้ ใส่เพลาหลอกเข้าไป เสริมเพลาให้มันเป็น10 ล้อนะครับ งานแบกโดยเฉพาะ <laughs> แบกตัวน้อยเครื่องดื่มพร้อมนะครับ แต่หน้ารถยังไม่ได้เก็บเลยครับตามมันมือนี้ไม่ได้นอนดอกเดียวเบิ่งแล้ว เพราะว่าช้าไม่ได้ครับถ้าช้าใครช้าก็คือ มีของแถม <laughs> หน้ารถเบิ้งกระจกรถพี่น้องเอ้ย ยังไหนเบิ่งสังเกตเบิ่งกระจกรถ นิ่มมากครับเห็นปะ สังเกตย้ำมันย้ำเลี้ยวเห็นไหมย้ำขนาดรถยังเอียงยังเยอะ นะครับ ยังบ่ดังอะดังอยู่ดังแหนบหน้านะครับ แหนบหน้าเพราะว่าล้อหน้าผมไปเสริมแหนบขึ้นอีกตัวหนึ่งนะครับ เพราะว่ารถมันก้มโพดมันหมู่โพดนะครับผมก็เลยเสริมแหนบขึ้นตัวหนึ่ง แต่อยากให้ดีให้เสริมสองครับ เสริมตัวเงานี่ตัวหนึ่งนะครับตัวรองไม่ขั้นเนี่ย แล้วก็ไปเสริม แล้วก็เสริมตัวห้องแหนบนะครับตัวห้องแหนบตัวน้อยนะครับให้มันเป็นสองตัวมันนี่สูงกว่านี้แล้วมัน จะดูดีกว่านี้เอา นะครับของผมเสริมแค่ตัวเดียวเพราะของผมนี่ ผมกล้ารับ ผมกล้าเว้าได้เลยว่ารถกาฬสินธุ์นี่ผมว่าผมเสริมควันหมู่ไป เอารถล่องน้ำกันนะรถ ค่ายพี่น้องกันสมบัติทีม แล้วก็สมพิษลุงชัยกิจ คู่สกุลเนี่ยมูละ นะครับ ผมว่าผมเสริมคันแรกเลยแหละ แล้วก็ข้าเจ้าก็มาเห็ดน้ำครับเดี๋ยวนะ ถามว่ามันดีบ่นะครับ คันอื่นเทียดมากอะว่าสับนะครับเพิ่นว่ามันสับว่าซั่น แต่ของผมบ่สับเลย แล้วก็ยับจานขึ้นอีกยับจานถอยหลังขึ้นอีกนะครับ ถอยจานขึ้นข้างหลังแล้ว ก็ยกหน้าขึ้นอีกตัวหนึ่งนะครับสงสัยเขาเจ้าไปยกสองตัวว่ามันเลยสับอ่ะ คืออยู่ของผมยกตัวเดียวเนี่ย ของผมไปทำอยู่อู่รุ่งเรืองนะครับ101ไอ้อูจัดการให้เลยอูจัดมาแบบอย่างดีเลย นะครับเท่าเดี๋ยวนี้ว่าท่านได้เป็นอย่างนี้ แต่รู้สึกว่าเดี๋ยวนี้ต่ำกว่าของมูแล้วเพราะว่าของข้าเจ้านี่ ของข้าเจ้า เดี๋ยวนี้ข้าเจ้าหอกระเห็ดเนาะมันก็เลยเป็นสูงๆอยู่เนาะ ของผมเราเป็นต่ำๆอยู่วะนะ <laughs> เห็ดก้อนมูเป็นอย่างนี้แหละครับ ใส่ที่ไรเขาทันมาเนี่ยไฟกับโชว์แล้วรถก็เลียนได้เท่านี้มาเนี่ยเอา มันขึ้นมอครับพี่น้อง คำว่าขึ้นมอก็คือขึ้นเนินนะครับ เห็นคอมเมนต์มาว่าอะไรคือมอ <laughs> อะไรคือมอ พูดให้ผมรู้เรื่องด้วย <laughs> ต้องขออภัยนะครับผมคนลาวคนอีสานครับ มัน บอกไทยบ่ชัดครับ บอกไทยบ่แข็งครับผม พูดภาษากลาง ไม่ค่อยแข็งแรง <laughs> นะครับ นี่ครับก็ ไปทางท่าเรือคลองเตยนะครับท่านผู้ชม โอ้นิ่มมากเลยดิพี่น้องนะครับ นิ่มถึง ยามเลี้ยวยามเบรกนี่แห้งโอ้บ่อยากพูดถึงเลย เมื่อกี้โทรไปว่าสร้างบ่ การเฮ็ดดีบัดนี้อารุ่นสิได้เฮ็ดง่ายบ่ล่ะซั่นเนาะ <laughs> สร้างหัวรอว่าซั่นเนาะ <laughs> <laughs> โทรไปกวนเพิ่นนะโทรไปหยอกเพิ่นซื่อๆดอกครับ เฮ็ดดีวันนี้รุ่นบ่ได้เฮ็ดอีกเด้อนะมันบ่เป็นยังไงวะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวลองวิ่งดูก่อนครับเด็กอะไปแล้วครับ ไป จวดจัดแต่ว่า รถไอ้นี่มีแต่คันงามๆพี่น้องแต่งแบบสุดยอด นะครับ เลดแต่งเลดแต่งหยังใส่เนี่ย รถยางบักต่อยนะ เจ้าเห็ดงามๆเนี่ยร้านเนี่ยบ่ท่วมจังหวะจักเที่ยเนี่ย ผมสิมาเฮ็ดอัน แนวบังฝุ่นมาผมอยากได้เหรียญใส่ไป แต่ว่ากันไปเฮ็ดน้ำร้านเท่า นั่นคือสิแพงแท้แต่นี่ผมคิดอยู่แล้วนะ ก็บอกว่าถือครับเดี๋ยว อาจจะไปเฮ็ดอยู่หม่องบังฝุ่นก็ได้ ไปฮอดเพิ่นเราอาจจะได้จัดบังฝุ่นก็ได้บอกว่าถือแต่ว่าขอบังฝุ่นขอเป็นหลังสงกรานต์นะครับ เพราะว่าตอนนี้นี่ ขอเก็บเงินใส่สงกรานต์สักวันเถอะพี่น้อง เนาะ ขอเก็บตังค์เที่ยวสงกรานต์นะครับ บ่ว่ากันนะครับขอเป็นหลังสงกรานต์บังฝุ่นเดี๋ยวจัด เพราะว่าสิเฮ็ด เที่ยวไว้ๆนี่ก็คือสิบ่มีเงินเหรียญสงกรานต์แท้ซั่นเนี่ย แม่นบ่ โอเกี่ยววะ นะครับก็ขึ้นของเรียบร้อยนะครับก็จวดจ้าด <laughs> จวดจวดครับเดี๋ยวเจอกันท่าเรือคลองเตย ผมว่าจะไม่ให้เกินเที่ยงคืนนะผมจะเข้าถึงทันไหมนะครับเดี๋ยวลงคลิปให้ดูครับถึงตอนไหนเดี๋ยวลงตอนนั้นครับผม นะครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ